สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสุภชัย วันนี้อยู่กับเกมมาครับ ผมจะมีแบบดาบเพชรก่อเพชรกางเกงเพชรรองเท้าเพชรหมวกเพชร แล้วก็แบบจะไม่นอนจะไปฆ่าพวกซอมบี้ ลุยแบบตะลุยแบบเหมือนเรา เป็นยังไง อัศวินนะฮะ แล้วก็แบบตะลุยไปเรื่อยๆเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีของ ติดอยู่กับตัว นิดนึง อะไรประมาณนี้ครับ มีม้า ตอนนี้ก็ขี่ม้าอยู่เขาสูงตรงนี้ ตรงนั้นมีอะไรหนอ อ๋อ โอ้ติดต้นไม้ติดต้นไม้ ก็จะมืดแล้วนะเนี่ย ว้าวตรงนี้มีอะไรเนี่ย ตูเวนเดอร์ไง ใช้ไม่ได้อ่ะ เราจะพักอยู่ตรงนี้ก่อนละกันนะ หรือไป ฆ่าซอมบี้ บุก ย่า โอ้ติด มืดสัตว์ มืดมากมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย แมนแมนแมน เฮ้ยลงน้ำไม่ได้ลงน้ำไม่ได้ลงน้ำไม่ได้ ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ไหน ครับ อยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่เจอซอมบี้สักตัว ไม่มีซอมบี้เลย นะฮะ โอ้ซอมบี้อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้คิปปี้ คิปเปอร์นี่วะสวัสดีน้องคิปปี้สวัสดีสวัสดีมาหาพี่ไม่เจอน้องนั่นแจ๊ะหนึ่งที เอื้อ โอ้โห เอาสักกระเด็นไปนู่นเลยนะ ติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้ น้องแกะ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  น้องแกะน้องแกะ ขอฆ่าหน่อยได้ไหม ปึ๊บ มืดนิดนึงนะเนี่ย ปรับเป็นตอนเช้าแม่งไง รอสักครู่ โอเค กลับมาแล้ว กูเดินเองดีไหมเนี่ย โอ้ ไปทะเลตรงนู้นดีกว่า ย่าผมจะสละมา นี่ไง มันเป็นอย่างเงี้ยมามันก็จะจมไป โอ้ ดูตูดมา วันนี้เร็วเจ้ามา ตามมา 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 เร็ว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  ไอชิป ไม่มาแล้วให้มันเถอะไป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  นักกีฬาว่ายน้ำ ไปเลย โอ้โห สวยมาก สวยงามมากเลย แต่รู้สึกว่ามันจะมีแต่ป่าหรือไง มีที่โล่งๆแล้ว บ้านดิน สร้างบ้านด้วยดิน เอาหินดีกว่า หินดีกว่า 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 สร้างบ้านด้วยหิน ปุ๊บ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  ก็เป็นบ้านเล็กๆนะ ไม่ใหญ่โต เพราะว่าประทังชีวิตไปก่อนนะ เดี๋ยวตาย ปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง ปึ๊บ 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 อุ้ยอุ้ย นบ เร็วดิ เร็ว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  โอ้โห ปุ๊บ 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 แอะ บ้านก็จะสร้างอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน เอาแบบนี้ไปทำได้ อ้าว วัตถุ ใช้ดินแล้วกัน ทรัพยากรน้อย ขอไป ปึ๊บ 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 วันนี้อยู่กับบ้านดิน นะฮะ ก็ประทังชีวิตไปก่อน อาหารก็มีนิดเดียว โอ๊ย การแค่นี้ ซอมบี้หมาฆ่าได้ สมมุติมันเดินมาใช่ไหม แล้วก็ คลิกแม่งเลย ฆ่าได้ ฆ่าได้ นี่บ้านผม หน้าตาก็เป็นแบบนี้ ตอนมืดมันจะมืดขนาดไหนวะเนี่ย เวลาเจาะก็ทุบดิน อะไรประมาณนี้ บ้านแบบกากๆ หรือทำเป็นทางแบบขึ้นไปฝั่งนู้น ไม่มี pickaxe อีก What the heck ก็ ขอจบคลิปตะลุยป่าเพียงเท่านี้ อันนี้ก็แบบตะลุย EP แรก EP ต่อไปเดี๋ยวจะแบบไม่มีของอะไรเลย เป็น EP 2 อันนี้คือ มีของนะ EP ต่อไปคือไม่มีของอะไรเลย โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกระทืบแม่งแรงๆ กระทืบไลค์ กระทืบไลค์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ